นโมมิพุตธเตจาระตะนาตยาธรรมมิกาเตจัสิทธิปัสิเทวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจารตุโลกะคัมภี รักากาหาสมุทาผู้ตุ้งคังข้าจะสารพัชัยยาปาสสีพิปาวันตูเตใจยาใจยาทอรณีทอราณีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาขะกลละตุลละนีใสนิไรใสเสนนาเม รุราชพนนรธีชัยชัยะคพีประสมพีนาเขนทานาขีปีสัตยพูตะกาลีชัยชัยะตุลนิมิตาโรจีชัยชัยะสิงกีสุธาธานามุขาชาชัยชัยะวรุณ นามูัสสะตราชัยยชัยยะจมปะพิณาคากุลคันทกชัยยชัยยกัจจาพลนาตุรงสุกราภูชงสีหาพิยาคาทีปาชัยยะชัยยวรุณนามขคาญาตราชิตาคิตาเสนาฮาริ ปณาสุทินโอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยทอราณีตาเลสัทธาสุชัยยชัยยชัยยทอราณีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังกราตัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายัก เคชัยยาชัยารักขาเสสุรภูชาเตชาชัยยาชัยาพรหมินทักขานาชัยยาชัยาราชาธิราชศาสชัยชัยาชัยาปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมเหสุโรฮาโรหารินเทวาชัยยชัยยพรหมมาสุรักโกชัยยชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปะโกจันทิมารวิอินโทจเวนะเตโยจักเวโร วารุณโอปิจาหรกิวายุจแปจุนโหกุมารธตารัตถโกอัทธาราสมหาเทวาสิทธิตาปัสสัตถายอิสิโนสาวกสัพพาชยาระโมพวันตุเตชยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะใช้ยาังเอเตนะใช้ยาเตเชนะใช้ยโสทีภาวนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตเชยมังคลังใจโยปิพุทธัสสิริมาโต ayang merasa japa Bikmato mata para cayo uko sayam po pamu di tah caya tata prama mahisino cayo pi puta sasiri ayang merasa japa Pimato para cayo อุโคสยัมโพทิมันเดปโมติตาชัยตาธาอินทคนามหีสิโนชโยปิพุทธาสิอริมาโตอายังมารัสสจปาปิมาโตปาราชโย Ukko sa yam po ti man de pa mo ti ta chay ta ta te wa kana ma he si no chay yo pi putta sa si ri ma to a yam pa pi ma to pa ra yo ukko sa yam พโพธิมันเนปะโมทิตาชัยยะตะทาสุปันนะคะนามหิสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมะรสสะจะปปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโม ทีตาชัยทัธานาคคานามมหิสโนชโยทีพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสสจัปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพทิมันเนปามโอ ทิตาชัยยตทาสารพะคนามหิสิโนจายันโตโพทิยามมเลสักกายนั่งนั่นพิวัธโนเอวังตาวังมิชายโยโอหิชายตสุชายามังคาเลอปาราชิตาปันลังเก สีเสปทวิปุกเรอภิเสกเกศาอาพุทธานังอาขปโตปาโมทติสุนักตังสุมังคะลังสุปาพาตังสุหุตตังสุขานุสุโุหโตจะสุยิ ทั้งพระมา,าริสุปัทกีนั่งกายกรรมมังวาจากรรมมั่งปัทกีนั่งปัทกีนังมโนกรรมมั่งปานิทีเตปัทกินาปัทกีนานิกัตตาวานาละพันตเปปทัทภีเนเตอัถลัต ตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสะสเนอโรคาสุขิตาโหตัสะหาสัพเบหียติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิาธาเนอติกาตาธิคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธารัก ข er ันตุสัพพสัตานังรักขันตุกินาสัสสนายากากิปัฒนาเตสังสับเมปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัตสันตุวัตสังวัตสากวลากาโรคาจุปัตะวะ esang eh sangiwarin tuca sapata kaya sukang, kiti sukang arahan ah tu